กำลังทำไอ้สเติมอยู่
นี่
เติมมันไม่กี่บาทเอง
สวัสดีครับ มาดูโปรเจกต์ใหญ่ร้านประเสริฐการช่างนะครับ <laughs> ป๋าเล่นช่วงล่างเหล็กของคูโบต้านะครับ อันนี้จะทำเป็นชุดสำเร็จขายเลยนะครับ
ตำแหน่งระยะเดิมมัน เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง
เราจะใช้เป็น โซ่ 40เขาเรียกอะไรปะ PC 40ใช่ไหม
PC 40
นี่
เบา
PC 40ครับ เน้นเบาแล้วก็แต่ว่า
เป็นแท็กเหล็ก
เป็นแท็กเหล็กแล้วก็ให้มันยาวกว่าเดิม ช่วงล่างยาวกว่า ประมาณถึงฟุตไหมปะ
ก็ประมาณ40เซน
40 เซนยาวกว่าเดิม
40ครับ
นี่
ก็ลูกเลอร์เนี่ยลูกเลอร์เนี่ย2ลูกอ่ะก็เท่ากับเพิ่มนี่2ลูก
อ๋อเพิ่มมา2
ประมาณมันสั้นอยู่ประมาณเนี้ย
ลูกครับ
ครับสั้นประมาณนี้
อันนี้จะทำขายเป็นรางสำเร็จเลยนะครับใครอยาก
ครับ ทำขายใครจะซื้อไปใส่ก็เรื่องของเขา
เป็นช่วงล่างสำเร็จเลยครับ แต่เน้นเป็นเหล็กครับ ใบแท็กเท่าไหร่ปะกี่เซน
ใบแท็ก40 ต่อ 50
40ต่อเป็น50ก็คือใบนี้ครับ
40 ต่อเป็น50เนี่ยใบแท็ก
นี่ครับใบแท็กครับ น่ารักมากครับ มันกว้างกว่าเดิมไหมกว้างกว่าแท็กยางไหม
แท็กยางอ่ะถ้ารุ่นนี้40รุ่น40นี่มัน40รุ่น70มัน50รุ่น105 55มันมี3ไซส์
อ๋อ นี่ครับเป็นแท็กประมาณนี้ครับ น่ารักครับ น่ารัก ต่อไปอีกต่างหากนะ
เออแจ่มเลย
รู้ของมักเรือมันยังไม่มีนี่ของมักเรือมันต้องทำอย่างนี้
เฮ้ยตัดเลเซอร์เลย
เอาเลเซอร์เลย
ตัดเลเซอร์เลย
ตัดนี่เหรอ
เนี่ยใช้เลเซอร์ตัดเดี๋ยวไปเอาอยู่บนขวดเลยกำลังตัด
รูมันก็เล็กกว่าใช่ไหมเล็กกว่า D2 รูเนี่ย
อ๋อเล็กกว่าดิ
เล็กกว่าครับ เน้นเบาครับป๋าจะเน้นเบาครับ
เบาๆเนี่ยเฟรมมันเขาก็พับมา6
แล้วก็ทน
มิลเนี่ยตัวเฟรม
6 มิลเฟรม6 มิลครับ ไม่ต้องเอาหนาเท่ารถใหญ่เพราะว่ารถมันไม่หนัก
รถใหญ่มัน16 มิล16 มิล12 มิลแต่ของเราใช้6 มิลก็พอ
6 มิลครับ ตัวนี้เป็นตัวทดลองครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับ
ตัวตั้ง
ในล้อนำนี่ครับ ก็จะมีซองล้อนำครับ
<laughs> ล้อนำ
นี่ล้อนำมันครับ ก็จะเป็นซองสำเร็จครับ
เล็กๆเอง มันก็สมคูโบต้าแหละมันก็ประมาณนั้น
ก็ใช่ไง ก็เน้นเบาไง ถ้าใหญ่ไปก็ไม่มีประโยชน์
คือเราไม่ได้เปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนตัวเดินไงเราก็เอาแบบเดิมมันไง
ก็สไตล์สเตอร์เท่าเดิม
เตอเท่าเดิมเตอต้องสั่งผลิตเอา เตอเท่าเดิม
ลูกเล่นลูกใหม่ครับ ของเล่นใหม่ครับ แต่มันดูเหมือนยาวเนาะปะ
ล้อนำ มันเหมือนยาวอ่ะวัดล้อให้มันเลยมาจากนั่นหน่อย
นี่ครับ ยาว
มันไม่กระดกไงคูโบต้ามันชอบอย่างเงี้ย
แล้ว ข้างบนล่ะ ข้างบนล่ะ
ฮะ
สองลูก
ไหนบน 2ลูก
ข้าง บนสองลูก
2ลูกหรือ3ลูกแล้วแต่ชอบแล้วแต่ ได้หมดแหละ
จะได้ขึ้นตอนไหนปะ
ร้านเจอ นะ
จะได้ขึ้นตอนไหน
อันนี้รออันนี้เสร็จหมดแล้วนี่รอแต่อันนี้รอสเตอร์
ตัวนี้ไม่ ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้เปลี่ยนก้อนนะครับก็ใช้สเตอร์เดิมของคูโบต้าเลยครับไม่เปลี่ยน
ใช้เดิมทุกอย่าง
เฮ้ย แต่ตัวนี้มันจะอยู่หลังใช่ไหม
อยู่หลังอันนี้หลังเติมอยู่
ใช่ตัวนี้มันอยู่หลังล้อนำมันจะอยู่หลังนะครับ
ล้อนำ
เขาไม่ได้เรียกล้อนำนะต้องเรียกล้อตามแล้ว
ล้อตาม ถ้าคูโบต้าเป็นล้อตาม
<laughs> ใช่ นี่ครับ
ถ้ารถใหญ่เป็นล้อนำ ก็เหมือนเดิมมาแหละเราไม่ได้เปลี่ยนอะไร
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเรามาทำเป็นไอ้เหล็ก
ใช่
น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันน่ะไม่ให้มันเกินกันเยอะ
ก็ไม่ได้เน้นหนักครับเน้นแข็งแรงเน้นทนแล้วก็
ตัดมาแล้วตัดปีก
แล้วมันเท่าไหร่ปะ
ตัดเหมือนรถใหญ่
ใบ แท็กยางมันเท่าไหร่นะ ราคามัน
แท็กยางถ้าเป็นรุ่น70มันก็เส้นหนึ่ง20,000 กว่าบาท
คู่ละ40,000กว่าเลยเหรอหรือเท่าไหร่
หมื่นเกือบ20,000
เกือบ 20,000
ใกล้เคียงกัน
ก็ตีประมาณเกือบ40,000แล้วถ้าโซ่ล่ะ PC 40มันเส้นเท่าไหร่
โซ่อันนี้มาพร้อมใบก็19,000เส้นละ
เส้นละ19,000
នេះមកនេះវាចេះលក់រយអា8តំណប់នេះ
เว้ย
អានេះវា4តំណប់រោបវា ប្រហែល
เวียเมียนเฟือง
អូទៅណាចឹងបាទមានគ្រឿង
เฟืองอะไร
ใช้อย่างนี้แหละลองดูก่อน คือปีนี้จะทำของเจ้าของมัน แต่คนที่มาดูมันโอเคนะ
แต่ผมก็ว่ามันน่าสนนะนึกว่าป๋าจะขึ้นใหม่เหมือนตัวเดิน10อย่างเงี้ย
ไม่ถ้างั้นมันบานเนี่ยเรื่องใหญ่เด้อ
อันนั้นมันลื้อเยอะเก็บเยอะครับเหมือนว่า
เรื่องใหญ่
ชุดมอเตอร์อะไร
คล่อง คล่อง มันเรื่องใหญ่
นี่ก็จะเป็นซอง
เนี่ยตัวตั้งมัน <laughs> พอมันตั้งอย่างนี้มันจะแข็งแรงของมันมันจะอยู่อย่างนี้
ใช่
มันความแข็งแรงมันให้ได้ อันนี้อยู่กลางเหมือนรถใหญ่แหละแต่เพียงว่าเราทำเล็ก
ป๋ารีบเอาใส่ตอนนี้ รอสเตอร์ครับรอสเตอร์
เดี๋ยวเราเจอก็น่าจะอาทิตย์นี้น่าจะได้
คันนู้นบ่ใส่คันนู้นบ่
ใส่
นี่ครับก็จะขึ้นใส่คันนี้ครับ
เราทำเสร็จก็เลาะอันนี้ออกเลยเนี่ยเลาะอันนี้ออกเฉยๆเนี่ยของมันเนี่ยเลาะตรงนี้ออก
ไหน
เนี่ย เลาะเราเอาแต่นี่อันนี้ก็เอาออกเอาแต่คานบนไว้แล้วก็เอานั่นมาวางทับไอ้นั่นแหละ
อ๋อเอาแต่คานบน เชื่อมเลย
นั่นแหละอย่างนี้แหละง่ายๆแต่ไอ้นี่อันนี้เราทำมาเป็นสองชิ้นเหมือนกัน นี่เราก็ทำมาเป็นสองชิ้นเหมือนกันให้มันถอด ใส่ทีละอันได้เราไม่ต้องไปย่นอันนี้ฮะถอดอันนี้เราก็ใส่นี่แล้วก็เดินหน้ามาก็ ให้มันว่างนี้ก็ถอดใส่ สั่งให้เขาทำเป็นสองอันนี้แหละมันถอดให้ ทำแบบนี้แหละแต่เป็นเข้ากับไอโซ่ตัวนู้น
อ๋อให้มันใส่ PC 40ได้
เข้ากับไอโซ่ตัวนู้น นั่นแหละ
แต่ช่วงล่างจะยาวกว่าเดิมนะครับ
ยาวถึงนี่
น่าจะถึงนี้ไหมถึงตูดนี้ไหม
นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อประมาณคานหลังครับ
ถึงนี้ ประมาณขาดหลัง มันไม่เพราะว่าไอ้คนใช้มันบอกว่ามันชอบอย่างเงี้ย
ใช่มันกระดก
มันชอบกระดกก็เลยเขาแบบ
อย่า งน้องมันเอาไปทำรถอัดฟางมันก็อัดไม่ได้มันกระดก
นั่น แหละเพราะว่าเราทำเองอย่างเงี้ยมันทำยาวขนาดไหนก็ได้แล้วแต่
กว้างแล้วปะ ใช่
ใช่ไหม ยืดมาหน่อย มันก็จะนิ่งคือคนใช้เขาจะรู้ไอเราเป็นช่างเราต้องเรียนรู้กับคนใช้นี่แหละ
อันนี้ก็คือไม่ต้องมาแปลงนะครับไม่ต้องมาแปลงใช้เปลี่ยนแค่สเตอร์ครับแล้วก็ตั
เปลี่ยน ก็เปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กเลยไง
ดชุดนี้เดี๋ยว ใช่ ไม่ได้ใช้ตัวเดิน10นะครับไม่ต้องมาเพิ่ม ประมาณ130,000นะปะ
130,000
เดี๋ยวก็ทำขายไม่ทันแล้วนี่
ถ้าเขาเอาไปใส่เองก็ตีลูกค้าประมาณสัก150,000เพราะค่าทำ20,000
ทำให้คนอยากได้แล้วเนี่ย อ๋อค่าติดตั้ง
ตั้งสัก20,000มันก็มีเหล็กมีอะไรนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
ใช่ แต่ดูชุดซองชุดอะไรมันมาตรฐานกว่ากันเนาะ
กับค่าแรง
ดูนี้อันนี้ยังกับของเล่นเนาะ ดูว่ามันเป็นเหล็กกล่องบางๆเองนะ ไอชุด
นี่ไงบางๆเองเห็นไหม
ดูเลย
อันนี้น่าจะมา3 มิลเนาะ
ใช่ป้าใช้ลังเลย
ก็ใช้อันนี้แบบนี้แหละแต่หนากว่านี้
ใช้เป็นกล่องเนาะกล่อง 3
เราก็ต้องใช้แบบเดิมมันแต่ให้มันหนากว่าเดิมมันหน่อย
ใช่มันเป็นกล่อง ดูชุด เดิมๆจากโรงงานครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
คือเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ไม่อยากเพิ่มน้ำหนัก
เพราะว่ารถมันเบาอยู่แล้วครับ
เอาน้ำหนักให้มันใกล้เคียงกันอ่ะเอาน้ำหนักให้ใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุด
เดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ใหญ่ครับ อีกประมาณกี่วันปะ
ไหนอ่ะทำ2 อาทิตย์ก็เสร็จแล้ว
2 อาทิตย์
ไฟนั้นมันขึ้นรอหมดแล้วไม่มีอะไรอุ้มก็ขึ้นแล้ว
ใช่ ทำอุ้มแล้ว
นี่ไง อุ้มมันเราก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนเราก็เอา
ผมมีอุ้มนะครับ
ต่อจากเดิมมันนี่
ดู ใบแท็กก็ขึ้นแล้วครับ
ต่อจากเดิมมันแหละให้ง่ายๆเดี๋ยวมาทำเสาเอานั่นเอง
อ๋อ ทำแค่แป้นจับเสา
เอาไว้เหวี่ยง เวลาถอดไอ้ตัวนู่น เนี่ย ใช้พลาสติก ใช้ PVC
เออเนาะเธอรัวเนาะ คิดได้เนาะ
เดี๋ยวทำขายึดเอา มันจะอยู่ในนี้เพราะว่า
ใช่ถ้ามันเป็นแป้นเหล็กมันก็แข็งแรงแล้ว
ไอ้นี่มันโค้งมา เราใช้เกลียวแบบนี้
นู่ เอาอย่างนี้นะ
ใช้นี้ นี่ของมัน
ดูครับ
นี่เราผลิตเองมันไม่มีขาย เราสั่งโรงงาน สปริงผลิตให้ นี่
ยี่
ก็เกลียวดูดเม็ดข้าวอ่ะเคยเห็นไหม
ดูดออกใช่ไหมป๋าเนี่ย
ก็ดูดออกจาก
ใช่ไหม ดูดออกจากอุ้ม
ก็เอาใช่นี่
เราจะเป็นท่อโค้งเหรอบ่แล้วตัวนี้ล่ะ
โอ้ ไม่อันนี้ตัวอย่างคือเราซื้อเข้ามาแต่ซื้อเข้ามามันมีแค่3 นิ้วคือเราต้องการ4
อ๋อ
นิ้วแต่4 นิ้วเราผลิตเอง
ใช่
ตลาดมันไม่มีขายอันนี้มันมาจากเมืองจีน มาจากเมืองจีนบ้านเรานี่มีขายแต่บ้านเรานี่อันนี้ผมทำผลิต ของเราเอง
โอ้เธอรัวจะนับ
นี่ไง มันจุ่มไปไงมันจุ่มไปแล้วก็ดูดอันนี้มอเตอร์ดูด
แล้วเราจะเอาตัวไหน อันนี้แค่ทดสอบใช่ไหม
ไม่ อันนี้คือมันใช้กับไอ้นู้นแต่ของเรามันใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกเหมือนไอ้คันนั้นเห็นไหม
อ๋อ อืม
มันใช้มอเตอร์ปั่นเอา ท่อเท
อันนี้ท่อเทข้าวครับ
เนี้ยท่อเท
ไม่ต้องเดินสแตนเลสใช่ไหม
ไม่ต้อง ไม่กี่บาทสึกก็เปลี่ยน
เออแต่มันก็สึกยากกว่าเหล็กเนาะ มันจะทนกว่าเหล็กไหม
ไม่รู้เลยเขาบอกเห็นไอ้เจ้านั้นมาบอก
เนาะ
ถ้าใช้พลาสติกมันทนว่ะ
เนาะเหล็กนี่มันที่มันไม่ทนเพราะว่ามันโดนน้ำโดนดิน
ไอ้เรา ก็ไม่รู้เลยลองดูก่อนเพราะว่ามันยังไม่เคยมีใครทำก็ลองทำดู
ใช่ ดีไม่ดีเดี๋ยวลองให้ดู
มันต้องลองเพราะว่าไอ้เราเนี่ยคนชอบลอง
ใช่เดี๋ยวพาไปดูดาวบ้าง
คือเราจะมาทำเองมันไม่มีเวลาหรอก
ไม่มีเวลาหรอก
แล้วก็ให้เขาทำให้
อันนี้ก็เป็นดาวสำเร็จรูปของคูโบต้าครับ
เขาทำให้รู้อยู่แล้วไง ส่วนมากไอ้รุ่น70มันขยายปากเป็น95เนี่ยที่เขาทำ
ตอนนี้เอาใส่เท่าไหร่นี่ใส่95ป่ะเนี่ย
อันนี้ใส่95 อันนี้มัน
มันจะเป็นเหมือนหนวดรถใหญ่นะครับ
แบบของรถใหญ่เลย มันซ่อมง่าย service ใช่ไหม
เดิมๆมันเป็นอะไรป่าทำไมเขาเปลี่ยนหนวดมันสั้นหรอหรือยังไง
ไม่ใช่หนวดสั้นบางคนอ่ะ70ปากแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
เขาอยากได้95อย่างเงี้ยมัน ห่างกันประมาณสัก45 เซน
อืม
95เขาก็อยากได้ปากใหญ่
สวยดีนะเออแล้วเป็นบูทพลาสติกด้วยเปลี่ยนง่ายไม่ดัง
ก็เหมือนรถใหญ่เลยไงไม่กี่บาทซ่อมก็ไม่กี่บาท
ไม่ดัง
หนวดก็ ไม่เกิน15 บาทแล้วแต่ร้านบางร้านขาย12 13 45
ใช่ ก็ไม่เกินนี้ แล้วทำไมหนวดเดิมๆคูโบต้ามันใช้ไม่ได้
หนวดเดิมๆคูโบต้าทุกวันเขาเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้หมดแล้วเดี๋ยวคูโบต้ามันเป็น
ของโรงงานเหรอ ของโรงงานมันเปลี่ยนไหม
ไม่อันนี้ลูกค้าเขามาเปลี่ยนเอง
อ๋อ
อยู่เดิมๆมันก็มาเป็นอีกมันสองขยับมันจะงออย่างนี้งออย่างนี้
ตัวนี้ใส่70เดิมๆไม่ได้ ได้ไหมปากเดิม
ปากเดิมใส่ไม่ได้มันยากกว้างแล้วเนาะ70มันอยู่แค่นี้เอง
อ๋อ
70อยู่แค่นี้
อันนี้ของ 95นะครับ95 93เท่ากันไหม
นี่ 70 เท่ากัน แต่ไปใส่95คือใส่ได้เลย เพราะว่าสเปค95
105ล่ะ105ใหญ่กว่านี้
105อย่าอยู่105 230
230
230คือ เกือบเท่ารถใหญ่แล้วรถใหญ่มัน250 270 280รถใหญ่อยู่ประมาณนั้น
ใช่
แต่รถใหญ่รุ่นเก่าๆมัน250
อันนี้หนึ่งแป้นของคูโบต้าหมดครับ
นี่แหละคูโบต้าเลยยัดเข้านี่เลย
มีขายครับ สั่งมาครับ 18,000 ใช่ไหม 18,000 ครับ
ไปได้เลย
นี่สนใจก็มาดูได้ครับ ผมรอแต่แทรคเหล็กนี่เลย ของใหม่ มาเจอกันครับ